Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ สองเล่มนี้เลยก็คือนี่ แมวกับหมา ถ้าเด็กๆนะคะ ชอบแมวกับหมาเป็นพิเศษ หรือว่าต้องการที่จะมีสัตว์เลี้ยง สองเล่มนี้เนี่ยดีมากๆ จะพาเด็กๆเนี่ยไปรู้จักแมวกับหมาหลายชนิดมากๆ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แมวกันก่อนเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือสติกเกอร์ด้วยค่ะ พอเปิดออกมานะคะ ก็จะมีแมวตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะคะ แมวก็คือเสือตัวเล็กๆนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีคำบรรยายนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วสิงโตกับเสือเนี่ยเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแมว แล้วก็ให้เด็กๆติดสติกเกอร์ไว้นะคะ นี่ก็จะมีอาวุธลับสุดอัศจรรย์นะคะ หน้านี้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ จะบรรยายแมวของไทยนะคะ ว่าแมวดีเจ็ดชนิดมีอะไรบ้างนะคะ ที่เราคุ้นๆกันเนี่ยก็จะมีวิเชียรมาศ สุภลักษณ์นะคะ เก้าแต้ม แล้วก็แมวร้ายหกชนิดมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ปีศาจ เหน็บเสนียด ก็เป็นความรู้ที่ดีมากเลยค่ะ ให้กับเด็กๆค่ะ แล้วก็หน้านี้ก็จะบอกว่าสัตว์เลี้ยงของชาวอียิปต์นะคะ เป็นแบบไหนก็จะให้เอาแมวมาแปะนะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแมวอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีความรู้เรื่องแมวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมวตัวแรกที่ได้ไปอวกาศ วันแมวโลกคือวันที่เท่าไหร่ ด้านหลังก็จะมีไขความลับพฤติกรรมแมวนะคะ เช่นทำไมแมวถึงชอบขูดโซฟา ทำไมเวลาแมวนะคะจับหนูได้ถึงต้องเอามาอวด แล้วทำไมแมวฉี่ใส่กำแพงนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะแบ่งแมวตามทวีปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ก็จะมี Scottish Fold นะคะ แล้วก็อีกหลายตัว แมวของอเมริกาอย่างเช่นตัว American Shorthair นะคะ แล้วก็มีแมวเอเชีย เช่นตัว Japanese Bobtail นะคะ แล้วก็มีแมวไทยด้วยนะคะ วาดได้น่ารักมากๆ เล่มต่อมานะคะก็คือ เล่มหมาเพื่อนรักนะคะ เปิดมาก็จะเป็นหมาองครักษ์ยุคหิน เพื่อนนักล่าแสนรักนะคะ ก็คืออย่างเช่นหมาดัชชุนนะคะ แต่ก่อนเนี่ยมันชื่อว่า Badger Dog ค่ะ เพราะว่ามันถูกใช้ในการล่าตัว Badger นั่นเองค่ะ หรือว่าใช้หมาในการต้อนแกะ หรือว่าใช้หมาในการลากเลื่อนนะคะ หรือแม้กระทั่งใช้หมาจับผู้ร้ายค่ะ อย่างเช่น Labrador Retriever ก็จะเป็นหมาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ หรือว่าเราใช้หมาในการช่วยชีวิต อย่างเช่นเนี่ยแต่ก่อนนะคะ เขาจะใช้หมาดัมเมเชียนค่ะ ในการที่จะวิ่งเปิดทางนะคะ ให้กับรถดับเพลิงสมัยโบราณค่ะ ทุกหน้านะคะ สามารถที่จะเอาสติกเกอร์มาแปะได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมาตัวเล็กๆประเภทต่างๆ อย่างเช่นตัวชิวาวาหรือปอมเปอเรเนียนค่ะ นี่ก็จะเป็นหมาพันธุ์ไทย อย่างเช่นบางแก้วนะคะ นี่เขาวาดบางแก้วได้น่ารักมากเลย นี่ก็จะเป็นยอดหมาน่าทึ่งนะคะ อย่างเช่นหมาที่ไปอวกาศตัวแรกชื่ออะไร เดาถูกกันไหมคะ ไลก้าไงคะ แล้วก็หมาลมกดคือพันธุ์อะไรนะคะ ตรงนี้ก็มีบอกไว้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกพฤติกรรมของหมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดิกหาง การฉี่นะคะ หรือว่าการเห่าเตือนค่ะ ด้านหลังเขาก็จะแบ่งมาเป็นกลุ่มๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาล่าเนื้อ หมาที่ใช้สำหรับการเล่นเกมกีฬา หมาทอยค่ะ หมาตัวเล็กๆน่ารักนั่นเองนะคะ แล้วก็หมาต้อนฝูงสัตว์นะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เคยดูหนังเรื่องแลสซี่หรือเปล่านะคะ เป็นหมาพันธุ์รัฟคอลีนค่ะ มันจะดูขนแบบฟูนุ่มๆตัวใหญ่ๆมากเลยเนาะ กลุ่มหมาใช้งานนะคะ อย่างเช่น Rottweiler หรือว่า Siberian Husky ค่ะ ค่ะ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับหมาและแมวที่น่ารักน่ารักสองเล่มที่พิงอยากแนะนำในวันนี้นะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ชอบหมาหรือว่าแมวพันธุ์ไหน สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ